สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเมย์มาพร้อมกับวิดีโอที่หลายคนบอกให้ทำมานานมากแล้วนะคะแล้วเมย์ก็เพิ่งมาทำนั่นก็คือวิดีโอทัวร์โต๊ะเครื่องแป้งของเมย์นะคะ ที่ไม่ทำสักทีเนี่ยเพราะว่ารู้สึกอายที่เก็บของไม่ค่อยเป็นระเบียบรกมากแล้วก็มันเยินนิดนึงอ่ะแล้วก็เนี่ยค่อนข้างเรียวนะคะจริงๆจะบอกว่ามีแอบจัดเข้าที่เข้าทางนิดนึงแต่แค่นิดเดียวจริงนะเพราะว่าจัดใหม่ทั้งหมดไม่ไหวจริงๆนะคะวันนี้ก็จะพามาชมกันนะคะว่าน้องเมย์เนี่ยเก็บของจัดสรรเครื่องสำอางยังไงนะคะแบ่งโซนแบ่งอะไรยังไงบ้างไปดูกันเลยค่ะ
เริ่มจากโต๊ะเครื่องแป้งนะคะของเมย์ที่ไม่ได้เก็บเครื่องสำอางซะส่วนใหญ่นะคะเพราะว่าเครื่องสำอางส่วนใหญ่จะโดนเอามาเก็บที่บริเวณตรงนี้นะคะตรงนี้เนี่ยนะคะก็คือเอาไว้แต่งหน้านะเห็นไหมโลกจริงนี่ยังไม่เอาออกเก็บนะเกลียดมากเป็นโต๊ะพวกครีมที่ใช้อยู่ช่วงนี้นะคะก็อันนี้ไว้ส่องหน้าใกล้ๆของ Jill Stuart นะคะตรงนี้เนี่ยเป็นแป้งที่ใช้ประจำอันนี้เป็นน้ำหอมที่ช่วงนี้ใช้อันนี้จะเป็นสำลีที่ใช้เช็ดเวลาเราลงโทนเนอร์ต่างๆเนาะด้านหลังเนี่ยเป็นน้ำหอมที่ใช้บ่อยอะเพราะว่าน้ำหอมที่ไม่ค่อยได้ใช้เขาจะอยู่ลิ้นชักตรงนี้นะคะโอเคมาดูด้านหลังเนี่ยจะเป็นเครื่องสำอางที่หยิบออกมาแบบคิดไว้ว่าจะได้ใช้แหละแต่สุดท้ายก็หันไปหยิบตรงที่เก็บเยอะๆอยู่ดีแต่ว่าคร่าวๆก็จะมีอันนี้วางๆให้มันหยิบใช้ง่ายเผื่อแบบวันไหนรีบๆมาโซนนี้เป็นโซนอะไรที่หยิบใช้บ่อยนะคือเมย์อยู่บ้านจะทาลิปสติกบ่อยก็จะเป็นพวกลิปมันมีสีอะไรเงี้ยจะอันนี้เป็น Dior นะคะแล้วก็ลิปทั่วไปเนี่ยเราเฮ้ยนี่คือฝุ่นนะเนี่ยทุกคนเห็นปะตรงนี้เป็นพวกที่เขียนคิ้วลิปสติกทาปากแล้วก็อันนี้เป็น blush on ที่รีวิวไปบ่อยๆตรงนี้เนี่ยเป็นพวกลิปสติกแล้วก็ครีมแต้มสิวเจลแต้มสิวต่างๆนะคะอันนี้ก็จะมี Retin-A เจ้าเดิมจ้าอันนี้เป็นโทเมอีนะคะใช้สลับกันไปมาอันนี้เป็นพวกลิปของชิเซโดนะจะบอกว่าลิปมันเยอะมากอันนี้เป็นลิปสครับนะคะก็อันนี้มันเป็นหลอดๆใช่ไหมเมย์ก็จะหย่อนยัดๆลงไปตรงนี้เห็นไหมมันก็จะโลคือแบบแอบจัดให้มันไปอยู่ในนี้แล้วนะมันก็ได้แค่นี้แหละโอเคมาดูตรงครีมจะแอบมีตรงแปรงแต่งหน้าไว้ตรงนู้นเนอะหลักๆที่ใช้ช่วงนี้จะเป็นของนี่เริ่มจากอาบน้ำเสร็จเนี่ยก็จะมาใช้โทนเนอร์ของ Paula's Choice ตัวนี้คือเหมือนช่วยแบบกระชับรูขุมขนแล้วก็แบบปรับสภาพผิวให้มัน balance มากขึ้นคืออันนี้มี BHA ของ Paula's Choice ด้วยแต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้อะไม่กล้าใช้กลัวสิวเห่อแล้วก็Oriental Princess ตัวเดิมนะแล้วก็อันนี้เป็น Moisture Boost นะคะของ Paula's Choice เหมือนกันจะเห็นว่า Paula's Choice เยอะเหมือนกันเนาะแต่จริงๆแบบไม่ได้ใช้บ่อยอะไรขนาดนั้นนะด้านหลังนี้นะคะที่ซ่อนอยู่ก็คือ Life Plankton นี่เองนี่อันนี้เป็นโคฮะคุฮาดะ ใช่อ่านถูกด้วยอ่านมั่วนะเมื่อกี้อันนี้ก็จะเป็นพวกสเปรย์ต่างๆอันนี้ก็เป็นโทนเนอร์เหมือนกันอันนี้กันแดดนะคะกันแดดก็จะมี Jill Stuart แล้วก็มี Biore ที่ใช้อยู่ทุกวันนะคะนี่ทาตัวแต่ก็ไม่ได้ใช้อะไรมากใช้แบบสเปรย์มากกว่าเนี่ยอันนี้เป็นพวกลิปมันเภสัชดีมากก็จะประมาณนี้ตรงครีมนะคะถัดมาด้านข้างเนี่ยนะคะชั้นแรกเป็นพวก CC ครีมแล้วก็อะไรก็ช่างที่เป็นกันแดดแบบมีสีอะพวก base อะไรเงี้ยอันนี้เนี่ยเป็นพวกครีมต่างๆนะมีพวกแบบ eye cream ต่างๆ Benzac อะไรที่ไม่ค่อยได้ใช้เอามี Paula's Choice โผล่มานี่เฉยเลยอันนี้ก็เป็นพวกแบบแต้มริ้วรอยต่างๆมีโทเมอิโผล่มาอีกแล้วนะคะส่วนอันนี้ก็คือเป็นพวกที่มาอยู่นี้ได้ไงก็ไม่รู้อันนี้เป็นมาสก์หน้าสเปรย์น้ำแร่ปกติ อันนี้เนี่ยข้างในเป็นพวก sleeping mask นะคะ น้ำมัน oil ต่างๆ ด้านบนเป็นพวกแบบโรลออนน้ำมันบำรุงผม ต่อไปลิ้นชักด้านล่างเนี่ยนะคะ จะเป็นพวกฟองน้ำแต่งหน้าต่างๆ ที่ใช้ทิ้งบ้าง แล้วก็ซักเก็บบ้าง แล้วก็มีคอนแทคเลนส์แบบรายวันนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นกล่องอุปกรณ์ตัดเล็บ ยางมัดผม กิ๊บหนีบผม มีสายวัดตัวด้วย ไม่รู้เอาไว้ทำไมนะคะเอาไว้วัดให้เจ็บใจเล่นๆ ด้านนี้เป็นพวกที่หนีบผมเวลาอาบน้ำนะคะ ถัดมาด้านข้างตรงนี้เนี่ยจะเห็นเป็นตู้วินเทจอีกตัวหนึ่งนะที่เข้าชุดกันกับแต่ก่อนเคยเอาไว้เครื่องสำอางทุกชั้นเลย แต่ว่ามันไว้ได้น้อยเพราะว่าให้ดูว่าแต่ละชั้นเนี่ยความสูงมันแค่นี้นะคะ มันก็จะไว้ได้ไม่เยอะมาก ตรงนี้เขาจะเป็นที่เก็บ accessory ต่างๆนะคะ เปิดด้านข้างได้ด้วยนะนี่ดู มันก็จะสามารถห้อยสร้อยได้นะด้านนี้ก็เปิดได้ ปึ้ง โอเค นี่ก็จะมีที่ห้อยอยู่ข้างในตรงนี้แบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกกำไลนะคะต่างๆ ที่คาดผมสร้อยสร้อยนี้คนถามเยอะมาก ซื้อที่ตลาดรถไฟนะคะเมย์ชอบเอาไปใส่นะคะ น่ารักดี แล้วก็มีคอนแทคเลนส์ตรงนี้นะคะ นี่ ที่เก็บเครื่องสำอางนะคะ นี่ชั้นตรงนี้เนี่ยนะคะ เมย์ซื้อมาจาก Home Pro นะคะ ประมาณ 400-500 บาทนะคะ ไม่แพงมาก เริ่มจากชั้นนี้เนี่ยจะเป็นที่เขียนคิ้วต่างๆ นานานะ ต่อมานี้เป็นพวกไฮไลท์ต่างๆนะ แล้วก็มี shading โผล่มาด้วย อันนี้เป็นชั้นของ blush on blush on นี้ก็คือทั้งหมดที่เมย์ใช้อยู่มีแค่นี้แหละ เมย์เก็บไว้แค่นี้ก็คือเวลาเมย์ได้มาทีละหลายๆสีเมย์ก็จะหยิบมาสีหนึ่งเก็บไว้ หรือบางทีก็ใช้แล้วไม่ชอบคือไม่เก็บไว้เลยนะคะ จะอันที่เก็บไว้ทั้งหมดเนี่ยก็คืออันที่ใช้ทั้งหมดเลยนะ โอเค อันนี้เป็นพวกเอามาด้วยทำไมเนี่ย โอเค อันนี้เนี่ยนะคะเป็นพวก palette eye shadow ต่างๆนะคะ ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ตรงนี้แหละนะคะ ก็จะมีพวกที่หยิบบ่อยจะเป็น Urban Decay เนาะดูจากสภาพ Jill Stuart ตัวนี้ก็หยิบบ่อยนะคะ มันเป็นวิงวิงดี แล้วก็เดี๋ยวนี้ที่ใช้บ่อยมากขึ้นก็จะเป็นเมย์ขอตั้งใจหยิบแป๊บนึงมันหยิบยาก โอเค Naked Basic เนี่ยก็หยิบบ่อยเพราะว่ามันเล็กดีนะคะ ต่อไปด้านนี้เนี่ยนี่ อันนี้เป็นชั้นของคิ้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเมจิกดินสออะไรก็ตาม ด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกวิงวิงทาตาต่างๆนะคะ มีกาว มี อันนี้เป็นพวกแบบ primer อะไรที่มันไม่ใช่มีสีมาก อันนี้จะเป็นอายไลเนอร์นี่ ส่วนอันนี้ก็เป็นอายไลเนอร์เหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะเป็นแบบสีๆ พวกแบบ shadow stick ต่างๆ glitter liner วิงวิง อันนี้จะเป็นแบบสีนู่นสีนี้เต็มไปหมดเลยนะคะ ส่วนด้านนี้เป็นคอนซีลเลอร์ที่เป็นแบบแท่ง อันนี้เป็นพวกวิงวิงต่างๆ อันนี้เนี่ยเป็นลิปที่เป็นปากกาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้เพิ่งได้มาเป็นของ Gosh Makeup อะยังไม่ได้ลองเลยนะคะ ประมาณนี้ ด้านนี้ก็จะเป็นเหมือนกัน lip pencil ต่างๆ ดินสอต่างๆ เหมือนกันนะคะ ส่วน 2 ด้านนี้จะเป็นมาสคาร่าค่ะ ที่ใช้ส่วนใหญ่ก็จะไว้ 2 ช่องนี้นะคะ มาดูกล่องด้านข้างนี้บ้าง ทางซ้ายเนี้ยจะเป็นของที่ไม่ได้ใช้นะคะ เก็บไว้ก่อนคือที่เก็บมันเต็มอะด้านล่างนี้เนี่ยจะเป็นพวก eye palette เล็กๆนะคะ พวก eye shadow อะไรที่มันเป็นแบบครีมที่เป็นสีเดี่ยวๆโดดๆอะก็จะอยู่นี่นะคะนี่ ต่อมานี้นะคะจะเป็นพวก brush on แบบครีมหรือว่า shading stick ส่วนอันนี้เป็นพวกแปรงแต่งหน้าอุปกรณ์ต่างๆ ที่ยังไม่ค่อยได้ใช้ ต่อมาฝั่งที่เป็นใหญ่ๆบ้าง ชั้นแรกเนี่ยนะคะจะเป็น base makeup โอ้โหบอกแล้วว่ามั่วจริงอะไรจริง นี่ก็เป็นพวกแบบ primer ต่างๆ ชั้นที่ 2 เป็นพวกรองพื้นค่ะที่ใช้บ่อยสุดๆแล้วนะคะ ที่คุ้นกันก็จะมี Makeup Forever เนอะ Touch in Sol นี่ก็ดีนะคะ แน่นมาก ต่อไปชั้นนี้เนี่ยเป็นพวก eye palette ต่างๆ อันนี้ก็จะเป็น The Balm นะ อันนี้มีโผล่มาได้ไงไม่รู้เป็นของ Makeup Forever อันนี้เป็นพวก eye shadow ต่างๆนะ ก็ด้านล่างนี้ก็เป็น eye shadow เหมือนกันแต่อันนี้มามันใหญ่มาก แล้วก็เป็นพวกของที่ยังไม่ได้ใช้นะ ด้านข้างตรงนี้เนี่ยเป็นตู้เก็บกล้องตรงนี้เขาเป็นตู้กันความชื้นดูดความชื้นนะคะเมย์ก็จะเก็บลูกๆเมย์ไว้ในนี้เนาะเพื่อความปลอดภัยนะคะ ด้านล่างตรงนี้เป็นลิ้นชักชั้นแรกนะ นี่คือพวกโซนแป้งต่างๆนะคะ นี่จะมีกล่องเล็กๆ เอาไว้แบ่งอีกให้เขาเป็นระเบียบแล้วก็ไม่ล้มหากันนะคะ อันนี้เป็นพวกแป้ง cushion bronzer หรือ shading ต่างๆ ด้านล่างนี้นะคะเป็นลิปสติกนี่จะบอกว่าลิปสติกที่เมย์ใช้จริงๆทั้งหมดมีเท่านี้นะคะ อาจจะดูแบบรกๆนะ แต่จริงๆ คือเมย์แบ่งตามโทนสีของลิปค่ะ ตรงนี้เนี่ยนะคะเป็นฝั่งของลิปสีแดงเห็นไหมเอาหล่นหล่นจะไล่สีแบบจากแดงมาแบบเข้มแล้วด้านล่างเป็นนูดอันนี้ก็คือเป็นพวกสีชมพูนี้เป็นสีชมพูเข้มๆพวกนี้ก็จะเป็นโทนเดียวกัน อันนี้ก็เป็นส้ม โทนส้มที่เข้มๆนะคะ อันนี้เป็นพวกจิปาถะสีที่เขียวม่วง สีที่ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ ส่วนแถบด้านล่างนี้ยาวหมดนี่เลยเนี่ยเป็นสีโทนนูดโทนธรรมชาติ ไล่จากนูดที่ไม่ค่อยได้ใช้คือนูดที่ป่วยนะคะ นูดที่ซีดมากคืออยู่แถวนี้ ขยับมาอีกก็คือมีสีหน่อยคืออยู่ช่องนี้นะคะสองช่องนี้เนี่ยเป็นช่องที่ใช้บ่อยเป็นนูดที่สวยกำลังดีเป็นสีธรรมชาติ ก็จะมีลิปสีของเมย์อยู่ในนี้ พวกของเลมี่ที่ใช้บ่อยๆนะคะ ตรงนี้จะเป็นพวก tint ที่เป็นหลอดที่เป็นแบบ gloss แบบแท่งก็จะมาอยู่ในนี้ อันนี้เป็น lip pencil นิดนึง คือลิปก็จะมีแค่ชั้นนี้นะคะ ที่เปิดใช้แล้วเนาะขยับมาตรงนี้เป็นช่องว่างที่มีกล่องต่างๆ ซึ่งในกล่องเนี่ยเก็บขนตาปลอมนะคะ อันนี้ก็มี palette ของ Soap and Glory โผล่มา อันนี้ก็เป็นกล่องขนตาปลอมเหมือนกันนี่ อันนี้ก็คือจะเป็นของ DUP ทั้งหมดเลยนะคะ อ่ะคราวนี้มาดู4ช่องนี้กัน ฝั่งนี้ก็เป็นขนตาปลอมนะคะ ที่ใช้บ่อยแหละ ด้านล่างเนี่ยจะเป็นพวกอะไรที่ได้มาแล้วยังไม่ได้ใช้นะ ช่องนี้คือเป็นอะไรที่จับฉ่ายจริงคืออะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย ต่อไปฝั่งนี้ด้านบนนะคะ อันนี้เป็นช่องของญี่ปุ่น เป็นเครื่องสำอางที่เมย์ช็อปตอนไปญี่ปุ่นรอบก่อนๆนู้นแล้วมันก็เยอะจนเมย์ก็เลยอ่ะยกช่องนี้ให้เป็นช่องของญี่ปุ่นไปเลยละกันนะ ต่อไปอันนี้เป็นช่องของอายไลเนอร์ที่ยังไม่ได้ใช้ดินสอเขียนคิ้วต่างๆของ Makeup Forever นะคะ นี่นะคะคร่าวๆโซนนี้ก็จะประมาณนี้เนาะแล้วก็เก้าอี้ที่นั่งเป็นของเซเว่นนะคะ ด้านล่างก็จะมีตึงเป็นเครื่องทำผมต่างๆนะคะ หนักมากไม่สามารถเคลื่อนย้ายกล่องนี้ได้แล้วนะคะ ด้านหลังเป็นที่ตากแปรงนะคะ แล้วก็อัน cleansing นะของ Pure VV ทั้งหมดเลยนะคะ
คือยังเก็บไม่หมดอะได้เอาไปกองไว้ข้างนอก
โอเคนะคะคร่าวๆโซนโต๊ะเครื่องแป้งอะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ นี่นะคะก็เป็นอีกตู้หนึ่งที่เอาไว้เก็บของนะเดี๋ยวมาดูกันว่าแบ่งชั้นอะไรยังไงบ้างนะคะมีทั้งหมด5ชั้นนะคะแล้วก็ลิ้นชักด้านล่าง2อันนะคะชั้นบนตรงนี้เป็นเกี่ยวกับผมนะคะมุมซ้ายมือเป็นสเปรย์ไดแชมพูสเปรย์ฉีดผมบำรุงผมต่างๆนะคะแล้วก็ครีมที่ไม่มีที่เก็บเราก็เลยเอามาเก็บไว้นี่นะคะด้านขวามือเนี่ยนะคะก็จะเป็นโซน cleansing ต่างๆที่ซ้อนๆกันอยู่เห็นไหมชั้นต่อมาเป็นชั้นของครีมค่ะไม่มีการแบ่งหมวดหมู่ใดๆนะคะเป็นการวางสเปะสปะไปหมดนะคะตรงแถวนั้นมันเป็นแบบสเปรย์ของโอกุมะตรงนี้ก็จะเป็นพวกกันแดดแบบสเปรย์นะซึ่งมันขวดใหญ่มากซื้อมาตอนอยู่ที่ญี่ปุ่นกับมาเก๊านะคะก็เดี๋ยวนี้ชอบใช้แบบสเปรย์ใช้ง่ายดีแล้วมันก็ขวดใหญ่แล้วก็ถูกอ่ะขวดนี้300 บาทนี่ก็จะเป็นพวกครีมต่างๆเนี่ยฝั่งนี้เป็นพวกกันแดดอันนี้เป็นยาสระผม ไม่เกี่ยวอีกแล้วด้านหลังก็จะเป็นพวกกันแดดเฮ้ยจะบอกว่าอยากให้ดูกันแดดไซส์ใหญ่เพิ่งไปซื้อมาจากที่ญี่ปุ่นกันแดดบิวเรไซส์ 1.7 อะไรก็ไม่รู้อะแต่ว่ายาวมากเห็นปะถ้าเทียบกับอันปกติที่บ้านเราแล้วจะบอกว่าอันเนี้ย200 กว่าบาทเท่าไหร่อะ240 บาทอะไรประมาณนี้ถูกไหมถูกมากถูกเวอร์ด้านในก็ยังเป็นกันแดดอยู่ดีบิวเลยเยอะมากเพราะที่บ้านชอบใช้นะเจลล้างหน้าปนมาอยู่นี่ได้ไงก็ไม่รู้อันนี้เป็น cleansing แบบแผ่นที่มันเหมือนทิชชู่เปียกอะนะคะครีมทาตัวปนมาบ้างเห็นไหมมีนีเวียข้างหลังตรงนี้เป็นกล่องสำลีนะคะของลิอีดีมากมันดีแล้วมันแผ่นบางแล้วมันโอ้ยมันดีมากทุกคนของลิอีแล้วราคาไม่แพงด้วยอันนี้เป็น cotton bud นะคะตรงนี้เนี่ยโอ้โหทุกคนอาจจะช็อกนี่คือโทเมอีนะคะคือมีเยอะมากอะนี่นะคะเมย์ก็จะชอบแบบแบ่งๆให้หลายๆคนนะเพื่อนฝูงญาติพี่น้องนะคะแล้วก็ในรางวัลกิจกรรมอะไรเมย์ก็แจกบ่อยนะแต่ก็มีมาเรื่อยๆจริงๆอะโทเมอีฝั่งนี้เป็นพวกมาสเห็นไหมว่ามาสไม่ค่อยเยอะเนาะเพราะว่าเมย์เป็นคนขี้เกียจนะคะไม่ค่อยได้มาสหน้าแต่ที่เยอะนี่จะเป็นแผ่นแปะจมูกอันนี้เพิ่งซื้อมาลองจากที่ญี่ปุ่นยังไม่ได้ใช้แต่ที่ใช้บ่อยๆอ่ะจะเป็นของนี่ครับวัสันดีมากถูกมาก50 บาทเท่านั้นตอนซื้อตอนโปรนะก็จะเป็นแผ่นแปะจมูกนะแถวเนี้ยเป็นแผ่นลอกแผ่นอะไรว่าไปเนาะต่อมาด้านล่างโอ้โหอันนี้คือที่ตุนสำลีนะคะของเมย์มีลิอีแล้วก็มีชิเซโดนะคะนี่เพิ่งซื้อมาจากญี่ปุ่น60 บาทเองอะแล้วก็มีลิอีอีกอันนี้ก็คือดีมากนุ่มมากแล้วก็ด้านในเป็นกล่องอะไรไม่รู้แล้วก็มีทิชชู่ที่เป็นโลชั่น มีที่ทำผมม้าปะปายนะคะจริงๆเมย์ไม่ค่อยชอบทำผมเท่าไหร่อันนี้คือสำลีของจิลสจวตนะคะอันนี้เป็นมาสก์หน้าของโค้ดนายด้านหลังมีเป็นที่ลอกขี้ไข่อันนี้เป็นกล่องสำหรับพวกของไซส์เดินทางไซส์มินิต่างๆเวลามีเดินทางก็จะมาเลือกของในกล่องนี้นะคะอันนี้ก็มีอีกอันนี้เป็นพวกแบบซองครีมต่างๆนะเมย์ก็ทยอยแบ่งให้คนนั้นคนนี้ไปเยอะแล้วนะคะก็ลอยหล่อไป เม็ดฟู่ทำความสะอาดรีเทนเนอร์นะคะจริงๆเขาบอกว่าเอาไว้ทำความสะอาดฟันปลอมใช่ไหมแต่เมย์แบบไปเหมามาคือเมย์ใช้แช่รีเทนเนอร์เมย์นะคะจะบอกว่าปกติมันกล่องละประมาณแบบ150 บาทใช่ไหมก็แพงอยู่นะคะแบบลดราคามาเมย์ซื้อมา48 บาทอะคิดดูดิได้เป็นกล่องนี้เลยอะแล้วเมย์ก็เหมามาหมดเลยคือดีมากจะเดินมาหยิบของที่จะใช้หรือแบบพวกครีมอะไรที่หมดก็จะมาดูที่ตู้นี้ซะส่วนใหญ่นะส่วนโต๊ะเครื่องแป้งก็จะเอาไว้แค่ที่ใช้จริงๆค่ะ
คร่าวๆนะคะก็จะประมาณนี้นะคะโต๊ะเครื่องแป้งเฮ้ยจะบอกว่าหมดพลังแล้วเมย์เหนื่อยมากเมย์พูดไม่หยุดเลย ประมาณนี้นะคะกับวิธีการจัดเก็บของเมย์นะเราอย่างที่เห็นกันนั่นแหละว่ามันไม่ค่อยเป็นระเบียบเลยแล้วก็แบบไปทางลบด้วยซ้ำนะคะหวังว่าคงจะสนุกเพลิดเพลินกันนะคะสำหรับคนที่ request มาสำหรับวิดีโออื่นๆนะคะอยากดูไปอะไรอีกทำอะไรอีกนะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกเมย์ด้วยนะคะถ้ามีเวลาก็จะทยอยทำเท่าที่ทำได้เนาะโอเคนะคะวันนี้นะคะเมย์ก็ต้องขอตัวไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ ตึ้งตึ้ง